สาเหตุหนึ่งนะคะที่ทำให้กรรมนะคะเร่งเครื่องนะคะมาส่งผลกับเรามากขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นเพราะการอธิษฐานบางอย่างนะคะเช่นขอให้ชาติหน้าข้าพเจ้าได้มีเหตุปัจจัยมีเหตุการณ์ที่ทำให้ข้าพเจ้าบรรลุมรรคผลนิพพานในชาติหน้านะอ่ะทีเนี้ยพอเราผูกตัวเองไว้อย่างนั้นนะคะมาชาตินี้โอ้โหกรรมเร่งเครื่องเลยนะคะทุกทุกประการมาบีบคั้นทุกเป็นเครื่องมือนะคะที่จะทำให้เราเห็นธรรมเนี่ยเห็นไหม <laughs> อินทรีย์ยังไม่แก่กล้านะมันยังไม่เห็นทุกข์ตามความเป็นจริงมันเห็นเป็นตัวเราทุกข์มันยังไม่เห็นว่าทุกข์และเรามันคนละส่วนกันอ่ะตรงเนี้ยนะคะ อ่ะสำหรับกัลยาณปุถุชนที่ปฏิบัติธรรมเลยเนี่ย อ่าบางทีเราอาจจะเคยได้สภานะว่านะว่าเห็นนะเอ้ยจิตมันเรามันอยู่ตรงนี้นะเวทนาอ่าสมมติปวดขานะคะเฮ้ยขาก็อยู่ตรงนี้เฮ้ยเวทนาก็อีกกองนึงนี่หว่านะคะเห็นละรูปรูปประขันธ์ก็คือธาตุสี่ดินน้ำลมไฟที่เป็นขาเราเนี่ยนะมันแยกกันกับเวทนาเวทนามันเหมือนกับเป็นความรู้สึกที่มันเหมือนกับ มัน มันยังไงอ่ะมันมันสัมพันธ์กันก็จริงอ่ะแต่มันคนละกองแล้วก็ไอ้จิตของเราก็อยู่ตรงนี้อ่ะเนี่ยแยกรูปแยกนามแล้วนะอ่ะแยกรูปแยกนาม แต่ถามว่านะคะทำได้ตลอดไหมนะเราก็ไม่ยอมรับกันตรงๆเลยทำไม่ได้ตลอดค่ะนะคะเออได้แต่อ่ะสมมุติว่าเกิดทุกข์ขึ้นมานะพยายามแยกรูปแยกนามจากความจำที่เราเคยเห็นอะไรเงี้ยบางทีมันก็ทำได้บางทีก็ทำไม่ได้อ่ะเนี่ยพวกเราอ่ะคนที่ปฏิบัติมันจะเป็นแบบนี้แหละนะคะทำได้ตลอดก็คงบรรลุแล้วนะคะส่วนใหญ่แล้วมันจะได้แค่การพยายามทำให้ได้นะคะซึ่งก็เป็นบุญมากแล้วนะคะ ซึ่งเป็นบุญมากแล้วทีนี้นะคะพี่มิ้นจะแนะนำนะคะแนะนำแก้คำอธิษฐานที่นะคะเร่งเครื่องตัวเองมากเกินไปให้เจอทุกข์นั่นก็คืออ่ะ กราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะจะมีพระประธานก็ได้นะคะยิ่งไป กราบพระประธานในโบสถ์ที่มีการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเนาะ ลูกแต่ อ่ะคุณพระรัตนตรัยก็ได้ไม่รู้เราคุยอยู่กับใครนะคะ <laughs> ไม่รู้เราคุยอยู่ใคร อ่ะคุยอยู่กับจิตตัวเองที่เป็น พระเจ้าที่แท้จริงคือจิตเราเนี่ยแหละเป็นผู้สร้างกรรมนะคะแล้วก็กรรมมันก็ทำงานตามความเป็นจริงพระเจ้าที่แท้จริงก็คือเราที่สร้างกรรมนะคะและกรรมก็มาส่งผลนะดังนั้นก็อ่ะเหมือนกับคุยกับตัวเองแต่ต่อหน้าพระรัตนตรัยก็แล้วกันอ่ะนะว่า กรรมใดอ่าคำสัญญาใดหรือคำอธิษฐานใดนะที่ข้าพเจ้าได้เคยกระทำไว้ในอดีตชาติที่มีเหตุมีส่วนทำให้กรรมมาเร่งรัด นะคะส่งผลกับข้าพเจ้าในชาตินี้ข้าพเจ้าทุกข์เหลือเกินขอถอดถอนกรรมหรือคำอธิษฐานนั้นๆหรือกรรมใดที่ทำกับบุคคลใดไว้ก็ตามนะคะที่ทำให้ท่านทั้งหลายเดือดร้อนด้วยกายวาจาใจทั้งหลายเนาะข้าพเจ้าขออโหสิกรรมและขอถอดถอนคำอธิษฐานทุกอย่างที่ผูกมัดตัวข้าพเจ้าและ เป็นเครื่องเร่งเครื่องให้กรรมไม่ดีมาส่งผลกับข้าพเจ้าขอถอดถอนต่อหน้าพระรัตนตรัยแล้วก็ขอให้ข้าพเจ้ามีชีวิตที่เป็นไปตามเหตุปัจจัยเหมือนคนปกติธรรมดานะคะให้อธิษฐานแบบนี้ด้วยความตั้งใจนะคะ คำอธิษฐานนี้จะส่งผลมากส่งผลน้อยขึ้นอยู่กับกำลังสมาธิของเรานะคะและก็ขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยคำว่าเหตุปัจจัยนี้คือกรรมเขามีพลังงานของเขาที่เขาไม่ได้ฟังเรานะเราเป็นผู้สร้างเขาก็ตะก็ก็จริงนะแต่นะคะตอนที่เขาจะส่งผลเนี่ยนะคะเขาส่งผลตามตามระบบของเขานะไม่ใช่เราเป็นผู้กำหนดนะเนี่ยมันยากไหมเราเราสร้างของเราเองแต่เราไม่สามารถไปสั่งได้ว่าเฮ้ยฉันสร้างกรรมเลวไว้แต่กรรมเลวห้ามส่งผลกับฉันมันไม่ได้นะมันไม่ฟังเรานะคะดังนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับกระบวนการระบบของกรรมตรงนี้ด้วยว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับคำอธิษฐานก็ได้แต่มันกรรมเราล้วนๆนั่นแหละมันกรูเข้ามาหาเราเองเราไม่เคยอธิษฐานเร่งเครื่องตัวเองให้ไปพระนิพพานภายในชาตินี้นะคะแต่บางคนก็เพราะคำอธิษฐานนี้เหมือนกันเนาะดังนั้นลองอธิษฐานถอดถอนตัวเองจากคำการเร่งเครื่องให้บรรลุธรรมในชาตินี้แต่เราก็ต้องไม่ทิ้งการสร้างเหตุปัจจัยเพื่อไปพระนิพพานเนาะเราหวังได้แต่จะบรรลุธรรมเมื่อไหร่นะคะ ก็แมะไว้บนฟ้านั่นแหละมามุ่ง ที่การสร้างเหตุปัจจัย การสร้างเหตุที่ถูกอ่ะมันจะนำไปซึ่งผลเองนะคะเราไม่ต้องไปรอคอยผลเราไม่ต้องไปมุ่งที่ผลมากเราไม่ต้องไปอยากได้ที่ผลเรามาตั้งใจสร้างเหตุให้มันดี เดี๋ยวมันก็ไปถึงเองนะคะสร้างมันไปทุกชาติเนี่ยแหละจนกว่ามันจะบารมีมันจะเต็มนะคะดังนั้นลองไปทำตาม คำแนะนำการถอนคำอธิษฐานเร่งเครื่องตัวเองให้เจอวิบากกรรมดูค่ะ